สวัสดีครับ วันนี้ก็อยู่กับช่อง Club Kru พร้อมกับการแนะนำรูบิก Fluffy Cube เออ ไม่รู้ว่า Fluffy Cube ครับ เป็นรูบิกที่เป็นลักษณะนี้ ดูเหมือนจะยากครับ เดี๋ยวขอไปสลับก่อนนะแป๊บ ก็สลับมาเรียบร้อยนะครับ อ่า ก่อนอื่นมาบอกก่อน Fluffy Cube เหมือนตอนแรกที่ผมซื้อมาเหมือนมันจะแปลกนะครับ มันมันจะยาก แต่ที่จริงไม่มีอะไรแปลกเลยครับ มันคือรูบิก สามคูณสามคูณสามนั่นเอง โอ้ ไม่มีอะไรแปลกเลย ก็เล่นธรรมดาครับ เล่นแบบสามคูณสามคูณสามธรรมดา แต่ว่าลักษณะการหมุนจะเป็นแบบนี้ มันจะมีเดือยออกมา แต่ถามว่าสวยไหมสวยนะครับ ลูกนี้ผมซื้อมาในราคา น่าจะอยู่ที่หนึ่งร้อยยี่สิบบาท จาก Shopee ถามว่าลื่นไหมลื่นนะครับ ลื่น ลื่นทั้งสองแบบ ผมซื้อมาสองแบบ แบบแรกก็เป็นแบบสติกเกอร์กับสติกเกอร์ สติกเกอร์เลสกับแบบสีล้วนนะ ก็ไปซื้อมาเล่นนะครับ ลื่นนะครับ ลื่นมาก ผม ผมบอกว่าลื่นมาก อ่า ก่อนอื่นก็เดี๋ยวมาเล่นเลยแล้วกัน ก็โดยปกติก็ขาวล้ำเหลืองครับ ก็ไม่ต้องมาทักนะครับ ผมเล่นไม่เร็วมาก ก็คือวันนี้เอาเป็นแนะนำแล้วกัน ถ้าถามว่าลูกนี้สวยไหมสวยครับ สวยแล้วก็ลื่นนะครับ น่าสนใจ ตอนแรกในมุมมองก็เหมือนจะยาก แต่ว่ามันไม่ได้ยากเลย มันเป็นลักษณะแค่แปะๆ นี่ฮะ ดูนะ ลักษณะมันนี่ แล้วเราก็จะมาทำขอบแล้วก็ขอบก็ดูลักษณะ ก็สวยดีครับ สำหรับใครที่ชอบของแปลก อารมณ์แรกที่ซื้อมานี่ โอ้โห มันต้องยากแน่ พอได้ลองบิดแค่นั้นแหละ โอ้ ไอ้นี่มันสามคูณสามคูณสามชัดๆฟลิป เดี๋ยวจะมาลองเล่าว่าสูตรจบ เดี๋ยวผมจะลองเล่นสูตร สูตรจบของผมให้ดูนะ ผมทำอะไรของผมเนี่ย เดี๋ยว เอ่อ โดยปกติสูตรจบของคนอื่นจะเป็นอีกแบบหนึ่ง อันนี้รถถังเนี่ย ดูรถถังแปลกๆ <laughs> โอ้ย มันลื่นมาก นี่คือ Fluffy Cube นะครับ อันนี้ก็ลดทำอีกแล้ว ลื่นมากครับ แตะนิดเดียวไปแล้วครับ นี่ป่า ไปแล้ว เร็วมาก ลื่นเปิด ลื่นเปิด อ่าที่ เดี๋ยวนะฮะ ก็ เล่นแบบ สามคูณสามคูณสาม เลย ทีนี้มาดูปกติสูตรจบของคนอื่นจะเป็นยังไงไม่รู้แต่ผมเล่นสูตรจบนี้ครับ สังเกต เดี๋ยวมาลองดูสูตรจบผมเลย หน้าที่เสร็จเข้าหาตัวเองนะครับ แล้วก็จะมาดูแดงตรงข้ามกับส้ม เพราะฉะนั้นผมจะดูว่าด้านนี้กับด้านนี้อันไหนส้ม ด้านนี้ส้ม สูตรจบผมจะเป็นงี้ เอา เอากลางขึ้นครับ จะมีขาวอยู่สามชิ้น แล้วก็จะหมุนด้านนี้ จะเป็น ขาวสองชิ้น แล้วก็จะเอา สองชิ้นเนี่ยมาหาสามชิ้น แล้วก็เอาสามลง แล้วก็หมุนสอง นะครับ แล้วก็เอาสามขึ้น แล้วก็ สองมา นี่สูตรจบที่ผมใช้ในเล่นลูกแปลกๆ เสร็จแล้วครับ Fluffy Cube ก็ใครสนใจก็ไปหาซื้อได้นะครับ วันนี้ก็แค่มาบอกเล่าว่ามันมีรูบิกแบบนี้นะ ซื้อได้นะครับ หนึ่งร้อยยี่สิบ บาท ถ้าคิดว่ามีประโยชน์มีเนื้อหาสาระนะครับ ก็ช่วยกดไลค์ กด Subscribe กดแชร์ กดกระดิ่งให้ด้วยนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็คงมีเพียงเท่านี้ สวัสดีครับ บ๊ายบาย